อ่า อันนี้ก็เป็นไก่นะครับ ไก่กระดูกดำ ไก่กระดูกดำ สายพันธุ์ไก่กระดูกดำก็กำลังพักอยู่ กำลังพักอยู่นะครับ พักอยู่ใน โพรงไม้ โพรงไม้โพรงหญ้าเนี่ย ไก่กระดูกดำ รอออกลูกนะครับ พักได้ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้ว ใกล้จะออกแล้วครับ เดี๋ยวรอออก อัปเดตให้อีกที ไก่นะครับ ไก่กระดูกดำ ครับ ไข่ตาม หญ้าตามอะไร ตามธรรมชาติ ทำรังให้ไม่ยอมไข่ มาไข่ที่นี่ ดูเอา ตัวผู้ยังไม่อยู่นะ ตัวผู้ออกไปหากินข้างนอก